สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ งวดประจำวันที่ 10 เดือนสิงหา 2563 นะคะ สูตรเลขเด่นนะคะ เลขเด่นบนล่างตัวเดียวไม่ปักหลักนะคะ สามารถวิ่งออกได้ทั้งบนและล่างนะคะ เข้าได้ทุกตำแหน่งนะ สำหรับสูตรที่เรานำมาใช้นะคะ ในรอบนี้จะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วย 5 นะคะ บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย 9 คงที่ สถิติย้อนหลังนะคะของสูตรนี้ทั้งหมดนะคะ 5 งวด เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 22 เดือนกรกฎานะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขของเรางวดนี้จะเป็นอะไร สำหรับใครที่คำนวณไปแล้วนะคะ ก็ข้ามไปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ทำไปพร้อมๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มตัวที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 5 นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 7 7 5 35 นะคะ เราใช้ตัวหลังนะก็คือเลข 5 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 นะคะ หลักพันก็คือเลข 7 นะ 7 2 14 บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือ 8 และบวก 9 คงที่ 5 บวก 4 เป็น 9 นะคะ 9 2 18 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ 6 นะคะ มาดูสำหรับเลข 6 นะคะ ของวันที่ 23 เลข 6 มาอยู่ที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะ คำนวณต่อนะคะ วันที่ 23 วันที่ 23 หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 7 7 5 35 เหมือนเดิม บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 7 2 14 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 4 และบวกด้วย 9 คงที่ 5 บวก 5 5 บวก 4 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 8 บวก 4 เป็น 12 นะคะ วันที่ 27 เลข 2 นะคะ เลข 2 มาเข้าอยู่ที่หลักร้อย วันที่ 27 นะคะ คำนวณต่อหลัก ตาลายนะคะ แอดเองตาลายนะ ปิดไว้ก่อน วันที่ 27 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นเป็น 9 9 5 45 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 6 6 2 12 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 4 และบวกด้วย 9 คงที่ 5 บวก 2 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 4 เป็น 11 ได้ 1 1 บวก 9 เป็น 10 ผลที่ออกนะคะ วันที่ 30 เลข 0 นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะคะ คำนวณต่อวันที่ 30 วันที่ 30 เดือนกรกฎานะคะ วันที่ 30 สูตรที่ 1 หลักหมื่น คูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 5 5 5 25 ได้ 5 อีกแล้ว บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 นะคะ หลักพันเป็น 6 6 2 12 บวกหลักหน่วยก็คือเลข 6 และบวกด้วย 9 คงที่ 5 บวก 2 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 6 เป็น 13 3 บวก 9 เท่ากับ 12 นะคะ มาดูผลวันที่ 3 เดือนสิงหานะคะ สำหรับเลข 2 ที่คำนวณได้มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะคะ คำนวณต่อวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 5 นะคะ หลักหมื่นเราเป็น 8 8 5 40 ได้ 0 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 6 6 2 12 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 2 ได้ 11 นะคะ ได้ 1 มาดูผลวันที่ 6 เดือนสิงหาเลข 1 นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักร้อย คำนวณต่อวันที่ 6 นะคะ 6 เดือนสิงหา หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 7 7 5 35 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 8 และบวกด้วย 9 คงที่ 5 บวก 8 เท่ากับ 13 3 บวก 9 เท่ากับ 12 นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะในรอบนี้นะคะ วันที่ 10 เดือนสิงหานะ ตัวเลขคำนวณตัวเดียวเน้นๆนะคะ ก็จะเป็นเลข 2 นะคะ รอผลนะคะ เป็นวันที่ 10 เนาะ พรุ่งนี้นะคะ เลข 2 นะคะ ตัวเดียวไม่ปักหลักนะคะ มาดูย้อนหลังกันนิดนึงเนาะ วันย้อนหลังนะคะ ก็จะมีทั้งหลักร้อยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักสิบนะ สังเกตได้เลยว่ามันไม่เกินตัวที่ 3 นะคะ เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะเอาไปปักหลักเป็นหลักร้อย หลักสิบก็ได้นะคะ นะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ตัวเลขเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ผลจากผลตัวเลขทั้งหมดนะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ มีผิดมีถูกนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ต้องใช้สตินะคะ ในการเลือกนำไปใช้ ตัวเลขที่เรานำมาในรอบนี้ก็คือเลข 2 นะ เอาไปตัดจากชุดอื่นๆได้นะคะ ตัวเลขนะคะ เลข 2 ในรอบนี้ ก็ตัวเลขของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่เนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ